สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง omiracletarot นะคะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ค่ะ หรือว่าเพื่อนๆที่ตามกันมาจาก Instagram ชื่อเดียวกันที่ชื่อว่า omiracletarot ค่ะ หรือใครอยากจะเข้าไปติดตามสามารถค้นหาได้ใน ไอ จี ได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีกุมในเดือนกุมไม่ใช่ ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือว่าปี สองพันยี่สิบ นี้นะคะ การทำนายดวงจะเริ่มด้วยการงาน การเงิน ความรักของคนโสด คนคุยสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่เปิดเผยชัดเจนค่ะ ซึ่งจะเป็นในแบบของ General Reading ค่ะ ก็คือการทำนายแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ตรงมากตรงน้อยนะคะ หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ ถ้าใครที่รับฟังรับชมแล้วมันตรง ขอให้คิดพิจารณาดูนะคะ แต่ถ้าใครที่ฟังแล้ว เอ่อ มันไม่ดีต่อใจ ไม่ชอบ ยังไงกดปิดได้เลยนะคะ วันนี้เราจะใช้ใน เอ่อ ในการทำนายไพ่นะ เราจะใช้ Wheel of the Year Tarot นะคะ มีคำแนะนำจาก Angel Answers ค่ะ Lovers Oracle แล้วก็ Astrological Oracle Cards นะคะ สำหรับดูในเรื่องของลัคนาราศีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับชาวราศีกุมในเดือนนี้ค่ะ เอ่อ ไพ่ทั้งหมดที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นคลิปการรีวิวก่อนหน้านี้ หรือการทำนายดวงในแต่ละคลิปค่ะ ไพ่ทุกสำรับ Oracle ทุกสำรับ ซื้อเองสะสมเองไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ขอการงานให้กับชาวราศีกุม สามใบค่ะสองถ้วยค่ะ อัศวินถือไม้ค่ะ และ Justice ค่ะ การทำงานในเดือนกันยายนของชาวราศีกุมเนี่ยจะค่อนข้างเต็มไปด้วยความสุขนะคะ คุณแฮปปี้กับงาน ในบางวัน คุณอาจจะต้องออกนอกสถานที่นะคะ เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเดินทาง อาจจะบางคนเนี่ยอาจจะต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรบริการพี่วินมอไซค์ Grab Bike ต่างๆนะคะ หรือว่าพาหนะอะไรก็ได้ที่รวดเร็วทันใจไปให้ทันงาน ให้ทันประชุม นัดลูกค้าคนสำคัญ คือค่อนข้าง ค่อนข้างจะพูดได้ว่าชีพจรลงเท้านะคะ แต่ว่าคุณก็แฮปปี้กับมัน คุณรู้สึกสนุกสนานไปกับมันนะคะ แล้วก็ใน ในเดือนนี้เนี่ยก็ พอคุณแฮปปี้กับ กับงาน มีความสุข ทำงานอย่างเต็มที่เนี่ย ก็จะมีคนเห็นผลงานคุณค่ะ แล้วก็เขาคอยประเมินคุณอยู่นะคะ ยังไงก็ขอให้ อ่า ตั้งใจทำงาน สู้ๆ ทำให้เต็มที่นะคะ เพื่อผลประเมินที่ดีต่อไปในอนาคตค่ะ ต่อไปการงานแล้วขอการเงินค่ะ การเงินสามใบให้กับชาวราศีกุมในเดือนกันยายนนี้นะคะ Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญได้เหมือน เอิ่ม ราศีมังกรเมื่อกี้นี้เลยค่ะ สามเหรียญค่ะ Three of Pentacles เจ็ดเหรียญ สามเหรียญ The Fool ก็คือว่าในเรื่องการเงินค่ะ ของชาวราศีกุมเนี่ย ตอนนี้ต้องพูดได้ว่าอาจจะไม่ทุกข์ไม่ร้อนนะคะ คุณก็เขาเรียกว่าอะไร มีกินมีใช้ แล้วก็ เอ่อ ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ คือก็ยังมีเงินเก็บอยู่ แล้วก็ยังสามารถหวังถึงเงินที่รอคอยได้ ได้อย่างดีด้วยนะคะ แล้วก็ให้ ให้ระวังในเรื่องของการดื่ม การกินเลี้ยง การสังสรรค์ หรือการช้อปปิ้ง ไม่ว่าจะทั้งออนไลน์ ออฟไลน์ต่างๆ ที่มันมากเกินไปจนทำให้คุณไม่เหลือเก็บนะคะ ก็ ยังไงก็ฝากในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ในเรื่องของความรักชาวราศีกุม หนึ่งใบให้คนโสด หนึ่งใบค่ะ แปดเหรียญค่ะ หนึ่งใบให้คนคุย สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ เจ็ดไม้ค่ะ หนึ่งใบให้คนมีคู่ค่ะ สามถ้วยค่ะ ค่ะ ไพ่ใบแรก แปดเหรียญสำหรับคนโสดนะคะ เหมือนชาวราศีมังกรอีกเช่นเดียวกัน แต่อาจจะได้ไพ่คนละใบนะคะ ตอนนี้เนี่ยคุณกำลังมุมานะที่จะทำงานให้ได้ skill หรือว่าได้ทักษะอย่างเต็มที่ คือไม่สนใจเรื่องใดๆเลยค่ะ ขอเรื่องงานเรื่องเงินอย่างเดียว คือคุณเหมือนอยากมีความรู้ความสามารถที่มันเด่นชัด หรือว่าแตกฉานในงานนั้นๆที่คุณทำอยู่นะคะ จนคุณไม่อยากโฟกัสเรื่องใดๆแล้ว ส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ได้เจ็ดไม้ที่ยังไม่ชัดเจนอยู่เพราะว่าไม่ตัวคุณก็ตัวเขา ไพ่อาจจะสลับสลับกันได้นะคะ เอ่อ เนื่องจากอาจจะคุยหลายคน มีคนเข้ามาเยอะ ให้เลือกเยอะ มีคู่แข่งเยอะ ก็เลยเหมือน อยากจะ ดูว่าใครจะเป็นแบบที่สุด the best ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณกำลัง กำลังคิดกำลังชั่งใจอยู่ว่า ใครจะเป็นหนึ่งในตองอู หรือว่า คนที่คุณกำลังคุยอยู่เนี่ย เขาก็กำลังพิจารณาคุณอยู่เหมือนกันว่าคุณจะเป็น the best ของเขาไหมนะคะ ส่วนคนมีคู่ เปิดเผยชัดเจน เอ่อ ก็จะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะคะ หากคุณกำลังคบกันอยู่ คุณก็ เอ่อ กำลังมองๆคุยๆกันในเรื่องของอนาคตการวางแผนครอบครัวค่ะ ส่วนใครที่สมรสหรือว่าแต่งงานกันแล้วเนี่ย อาจจะมีข่าวดีในเรื่องเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ การมีบุตรเกิดขึ้นนะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องกับชาวราศีกุมนะคะ ขอสามใบค่ะ Scorpio พิจิกค่ะ ยูเรนัสค่ะ คนที่ค่อนข้างเก่ง ฉลาดคิด ฉลาดทำ กล้าคิด กล้าทำ คนที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้มันดีขึ้น นะคะ เข้ามาเป็นความสดใสของชีวิตคุณเนาะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ Cancer เอ่อ ราศีกรกฎค่ะ ขอคำแนะนำหนึ่งใบให้กับชาวราศีกุมภ์ในเดือนกันยายนนี้ค่ะ Take action ได้ใบเดียวกันกับราศีมังกรเลยจริงๆนะคะ ก็คือให้ลงมือทำได้เลยค่ะ สิ่งที่คิด สิ่งที่ตั้งใจไว้ สิ่งไหนที่ควรรอ อย่างเรื่อง เอ่อ รอการเงินก็รอ สิ่งไหนที่ควรทำ ตั้งใจทำไว้แล้ว ลุยได้เลยค่ะ ทำได้เลยค่ะ ไปทำงานนอกสถานที่ไปเลยค่ะ ขี่ม้าอีกแล้ว ตอนที่เราได้ไพ่การงานใบที่สองจะได้เนี่ยค่ะ Knight of Wands ก็คือขี่ม้าเหมือนกันไปเลยค่ะ เอ่อ นัดคุยนัดเจอทำธุรกิจใดๆ คุยเรื่องงานต่างๆไปเลยค่ะ ออกนอกหน้า ออกนอกสถานที่ได้ยิ่งดีค่ะ จะทำให้การงานคุณดีขึ้น อ่า จะไปด้วยพาหนะใดๆก็ได้นะคะ แต่ย้ำว่าชีพจรลงเท้าแน่นอน โดยเฉพาะอาจจะต้องใช้บริการวินมอไซค์หรือว่า Grab Bike บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ต่างๆ ใช้ไปเลยค่ะ สิ่งใดที่รอรอ สิ่งใดลงมือทำได้ทำไปก่อนเลยนะคะ จัดลำดับจัดระเบียบวางแผนชีวิตให้ดีค่ะ ต่อไปค่ะ ขอคำแนะนำจาก Lovers Oracle ด้วยนะคะ หนึ่งใบค่ะ Wow, soulmate, your soulmate is already with you in spirit. Believe this and they will manifest physically. Soulmate ค่ะ กำลังจะมาหาคุณในไม่ช้าแล้ว อย่างที่บอกคือคุณอาจจะเป็นหนึ่งในตองอูก็ได้นะคะ เอ่อ สำหรับคนคุยสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่าคนที่มีคู่แบบเปิดเผยเนี่ย ก็จะคิดในเรื่องของการวางแผนอนาคตร่วมกัน ใครที่แต่งงานสมรสแล้วก็อาจจะมีข่าวดีในเรื่องการตั้งครรภ์มีบุตรค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ยังไงก็ฝากรบกวนค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือไปติดตามกันได้ใน Instagram ค่ะ วันนี้ขอไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ